ดอกฟันสิงโตเอาไปทำชาดื่มค่ะ เป็นสมุนไพรของที่นี่ ฟันสิงโต สวยค่ะ ขาวๆนี้ก็เอาไปทำชาได้นะคะ มีวิตามินซีสูง เรียกว่าดอกคามิน ทุกวันนี้ก็ดื่มอยู่นะคะ แต่อันเนี้ยช่วยในเรื่องหวัดดีมากเลยค่ะ เข้าป่านะคะ เก็บผักหวาน เก็บกระเทียมป่า เก็บผักบุ้ง
เนี่ยไลฟ์ไลฟ์สดอย่างนี้ก็ได้
สบายๆค่ะ ป่าที่นี่สดชื่น อันนี้ไก่เขาเลี้ยงตามธรรมชาติ
แต่เราเรา
มีแม่น้ำ
ทำตามกฎทุกข้อ
ดูสภาพแวดล้อมค่ะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะที่ไว้เดินเล่นนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บผักบุ้งต่อค่ะ มันคือผักบุ้งป่ายอดอวบ โอ้ย เป็นครั้งแรกที่ได้เก็บต้องเอาไปแกงส้มดูค่ะ โอ้ย สะออนสะออน อืม ริมแม่น้ำด้วย สุดยอด แกงส้มผักบุ้งแล้วที่นี่เด้อปะท่านี่ พุ่นน่ะ พี่อองเก็บแล้ว มาค่ะ ยอดอบอวบพอ
ไม่พอ เก็บ
พอยัง
ยัง
กินคนเดียวเนี่ย สิเปิดบ่
เอาพอเดี๋ยวตัดต่อไม่ได้ เอาเห็นตู
มีแต่ยอดงามๆค่ะ
หัวนี่งามมาก
ไหน อันนี้เนาะ
อืม
นั่นนะ อยู่ริมแม่น้ำอันนี้ก็กินได้นะคะ อีกสองสามวันมันจะออกลูก จะฝาดฝาดเปรี้ยวๆหน่อย เรียกหมากก้อนขี้หมา แต่ไม่เคยกินนะ คนพามาบอกกินได้ เดี๋ยวต้องมาลอง อันนี้ก็คือผักเสี้ยนนะคะ คนเก็บอยู่นู่น รสชาติเหมือนผักเสี้ยนไทยบ้านเรานี่เอง ต้องเอาไปดองค่ะ อันนี้ต้นเมเปิ้ลนะคะ คนไทยเรียกว่าผักกุ่ม เอาไปดองหรือแกงส้ม ดอกมันจะประมาณนี้นะ พาเพื่อนสาวชาวป่านะคะ มาเก็บผักหวานค่ะ เราจะเห็นแต่ตูดกับเบื้องหลังของนาง มีความสุขในการเก็บค่ะ ผักหวานป่าที่นี่อร่อยมาก แต่ก็สู้เมืองไทยไม่ได้นะ เมืองไทยอร่อยกว่า มีความหวานกว่านิดนึง เจียวใส่ไข่แกงส้ม อันนี้ซากุระนะคะ สวย มันจะเริ่มออกดอกขาวๆแบบนี้ ที่นี่จะดอกขาว สวยค่ะ ค่อนข้างเยอะที่นี่ มีทุกที่ค่ะในร้อย